สวัสดีครับ ผมเซลล์ชินครับ คูโบต้าเจริญชัยเดชอุดมครับ มื้อนี้มาส่งรถครับ ของใหญ่เด้อครับ มื้อนี้ M9808 ครับ เออ ใหญ่เถือเลอเลยครับ รุ่น L นี่บ่ต้องเว้าถึง มาฮอดเจ้าของบ้านเพิ่นละครับ อยู่บ้านเม็กเด้อครับ เสี่ยฮวกครับผู้นี้ ติดต่องานเพิ่นได้เด้อครับ
หมู่ 16 ครับ อยู่หมู่ 16 ครับ
อนาคตสองคนนี่นะครับ น้อยๆ นี่ครับ ต่อไปก็จะขึ้นรถพวกนี้ละครับ มี
อยู่หมู่ 16 ครับ
เพิ่นมี MU49 มี M98 แล้วก็มี 36 แล้วก็มีรถเกี่ยวนะครับ
แม่นครับ มันจะมีรถแมคโครครับ เอาไปยกครับ
โอเคครับ
เครื่องกับสตีหม้อครับ
ส่วนพนักงานขนส่งนะครับ สุวิทย์ฝอยทองนะครับ กำลังติดบักขี้เมาอยู่นะครับ
บักขี้เมาเนี่ย
รถจะตรงหรือบ่ตรงก็อยู่กับบักขี้เมานะครับ กับอยู่คนขับนำครับ คันบักขี้เมาตรง แต่ว่าคนขับเมานี่มันก็บ่ตรงคือเก่า M98 ของเฮานะครับ M9808 รับประกัน 2 ปีหรือ 2,000 ชั่วโมงนะครับ ราคาตัวรถรวมอุปกรณ์ใบมีดกับฝานนะครับ 1,540,000 กว่าบาทครับ
โคตรใหม่เลยทุกคน
คันถามว่าแพงบ่ครับ กับสูสีกับรถเกี่ยวครับ แต่ว่าคันเอาไปดันเอาไปเบิกโพนนี่ โอ้ย ผมว่าเป็นตำ ให้ก็ตำไอ้ไม้ขีดคันดอกเพิ่นน่ะ
นี่คันนุ่น
ไหน คันไหน ตัวนี้ของลูกค้านะครับ 36 ครับ มาดู 36 ด้วย พอดีมีโชเฟอร์น้อยพาบางเบิงครับ
คันนี้หน่อย คันนี้
อ๋อ คันนี้คันน้อยเนาะ ถามเนี่ย รถยี่ห้อหยังนี่ แทรกเตอร์ยี่ห้อ ยี่ห้ออะไร ระหว่างคูโบต้ากับโตโยต้า
โตโยต้า
โอ้ย โตโยต้ามันก็รถยนต์เนาะบักหล่า อันนี้มันคูโบต้า
มันก็จะเป็นแบบมีท่อมึงนี่ ท่อหลังบ่มี ท่อหลังบ่มี มึงนี่บ่ได้ใส่ท่อ นี่ฝานก็จะมีด้านนี้ด้วยครับ อันนี้ก็ฝานของเรามาครับ
กับมื้อแลงนะครับ เพิ่นจังสิผูกแขน เอิ้นผู้เฒ่าผู้แก่มาผูกแขนนะครับ รถ ตอนนี้ใส่
พอดีบ่ครับ
ใส่ฝานเรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นฝาน 7 นะครับ ตอนนี้กำลังเช็คระบบอยู่นะครับ เสี่ยฮวกเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่ว่าอุปกรณ์ตัวใดใส่จุดใด นั่น ของใหม่ครับ ขนส่งเพิ่นกับบางตัวกับยังบ่สนัดคือกัน
อย่าบ่โดนคันใหญ่ก็มาเด้อครับ
คือว่าตอนเวลาเฮาเข้าจังซี่ล่ะ มันจะบ่อื้อๆ อยู่กับตัวนี้เนาะ แม่นบ่
แม่น นี่ตัวนี้นะ
คูโบต้าเจริญชัยเดชอุดมนะครับ นำเสนอ M9808 นะครับ 98 แรงม้านะครับ ตัวนี้นะครับ เข้าเกียร์บ่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ เป็นระบบไฮดรอลิกชัตเทิลนะครับ เบิ่งครับ ล้อรถกับเด็กน้อยครับ ล้อรถสูงกว่าเด็กน้อยอีกครับ
ล้อสูงกว่า 33 เปอร์เซ็นต์ครับ
ถูกต้องครับ ครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจคูโบต้าเจริญชัย บ่ว่าจะเป็นรถรุ่นใดนะครับ ก็ประสานมาได้นะครับ ผมเซลล์ชิน ชินพิวัฒน์ ผลดีนะครับ พร้อมให้บริการนะครับ ติดต่อได้ที่ 0952072668 ครับ เดี๋ยวขอตรวจเช็คของแถมของแจกกับลูกค้าเพิ่นเซ็นสัญญาอยู่บ้านครับ เซ็นสัญญาอยู่บ้าน เก็บเงินอยู่บ้านครับ คูโบต้าเจริญชัยบริการได้ทุกอย่าง สำหรับวันนี้ผมชินพิวัฒน์หรือเซลล์ชินขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ